สวัสดีครับกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จะให้แนะนำไม่พักเลยเหรอเนี่ย ก็คือคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำอะไรกันนะครับ วันนี้ขอรีบก่อน เพราะว่าต้องรีบจบเกมก่อน เพราะเนื่องจาก นี่มันเป็นหลุมดัก monster ที่ยอดเยี่ยมที่สุดใน โอ้โห เจ้า monster เพียบเลย มันน่ารำคาญไหมเนี่ย มันเป็นอะไรที่เป็นอุปสรรคในการ โอ้ monster จะไม่ให้ผมพักเลยเหรอเนี่ย อ่ะ เออ นี่เป็นคลิปต่อสู้กับ monster แล้วล่ะ เพราะว่าในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็สร้างไม่เสร็จแน่นอน เอาล่ะ ตัวนี้นะครับ ในที่สุดผมก็เคลียร์ monster แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ skeleton ยังเคลียร์ไม่เสร็จนะครับ ตายเถอะครับ ปึ้ง นักโทษเนี่ยตายแล้ว แต่มันไม่สะใจผม นี่ไง นี่ทำผมเกือบตายเลยนะเนี่ย เพราะแค่ monster เนี่ยรุมขยี้ผมแทบจะตายเลยนะ ไม่เป็นไร เรามีแครอทนะครับ คือผมเก็บกับข้าวไว้ในตู้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาลองทำอะไรกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำฟาร์ม creeper อัตโนมัติอีกแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ลองทำฟาร์ม ผมได้ร่างฟาร์มพื้นร่างพื้นไปนะครับ ในคลิปนี้เราจะมา แล้วก็วาง trapdoor แล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ฟาร์มเสร็จไปแล้วขั้นหนึ่งนะครับ มันเหมือนหูแมวยังไงอย่าง มันเหมือนรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยม ดังนั้นนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำฟาร์ม creeper ของเรากันต่อนะครับ มันยังไม่ยอมไม่ยอมให้ผมพักเลยเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะครับ ช่างมันเถอะครับ นี่เป็นภารกิจที่สำคัญ เพิ่งสังเกตตรงไหม ตรงนั้นมันเคยมีป่า มันเคยมีต้นไม้เยอะนะครับ แต่ แต่ตอนตอนนี้น้ำเคลียร์ไปแล้วนะครับ เพราะเนื่องจากว่าต้นไม้เนี่ย เกะกะลูกตามาก มันเป็นอะไรที่เกะกะมากครับ ผมจะทำฟาร์มแบบไหนครับ แบบมืด เอาแบบแบบ easy เลยก็แล้วกันนะครับ และตรงนี้เนี่ย รอบๆเนี่ยจะต้องแปะไฟให้เยอะนะครับ มันเหมือนอาอาณาจักรเลยนะครับ ที่แบบว่า monster ฮะ ฉันจะประกาศให้โลกรู้ว่าใครใหญ่ ฉันเป็นผู้อาจ ฉันเป็นผู้ที่ ที่ยิ่งใหญ่แห่งกรุงลงกา เออ นี่มันเป็นรามเกียรติ์นะครับ นี่มันเป็นเรื่องรามเกียรติ์นะ คือต้นน้ำติดราม คือต้นน้ำเป็นคนที่ชอบดูรามเกียรติ์มาก เพราะว่าดู Point View เนี่ยมันสนุกดีครับ Point View ไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ผมนะครับ นี่ไง เฮ้ย เอาไว้ทำมินิเกมได้เลยนะ มันไม่ใช่เรื่องใหม่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะ เดี๋ยวเราขออนุญาตวางเจ้า trapdoor นะครับแปะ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 แบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะเกิดนะครับ แต่ส่วนสำคัญไม่ใช่ฟาร์ม creeper ที่ต้องให้มันเกิดนะครับ อย่างเดียว แต่แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ต้องทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ monster เนี่ย เกิด ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เอาเจ้านี่มาก่อน แปะหิน ทำลายหินก่อน เพราะว่านะ ไอ้เจ้าเรื่องการขุดเจ้านี่นะครับ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกกันว่า หินเนี่ย เดี๋ยวผมต้องการแมกมาด้วย แต่ว่าผมจะไม่ไปตะลุย Nether นะ เราจะไปเอาที่ทะเลกันนะครับ เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราค่อยมาทำฟาร์ม เรามาทำภารกิจบางอย่างนะครับ เพราะว่าพอต้นน้ำพูดทึบ เดี๋ยวบางคนจะขอคอมเมนต์ว่า พี่ช่วยทำคลิป ช่วยทำคลิปนั้นหน่อย ก็คือแบบเออคลิป สอนทำฟาร์ม ช่วยไป นั่นก็คือออกล่าสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจริงๆผมจะมีคอนเทนต์ทำฟาร์มไอ้เจ้า ตอนแรกนะจำได้ไหมครับ ฟาร์มไอ้เจ้านั้นเขาเรียกกันว่าฟาร์ม หินไม่พออีก เออพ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 อก็น่าจะจะคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าจะทำฟาร์มไอ้เจ้านั้นน่ะ เขาเรียกกันว่าไอ้ฟาร์ม creeper ไม่ใช่ดิ เขาเรียกกันว่าฟาร์มปั๊มไอ้เจ้า ปั๊มแม็ก ปั๊มไม่ใช่ดิไปไปล่าสลออกล่า slime นั่นแหละ ถูกแล้ว ตอนตอนนั้นเนี่ยผมตั้งใจทำคลิปแต่ตอนนั้นอ่ะ ผมหา slime ไม่เจอครับ แล้วกลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็เลยต้องหยุดทำคอนเทนต์นี้ ซึ่งอันคลิปหน้าคงมาทำคอนเทนต์นี้กัน มันจะได้ไม่มีเสี้ยนหนามระหว่างการเดินทางทะเลด้วย เฮ้ย ด้วย เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกนะครับ นี่ไงจุดนี้ monster สามารถเกิดได้นะครับ แต่สังเกตไหม สองเราสามารถกระโดดได้อยู่นะครับ แต่ว่างานนี้นะครับ คงทำไม่เสร็จ คงต้องขาดอีกตั้งเยอะนะครับ นี่ไง creeper ก็คงต้องเกิด และอย่างถัดไปนะครับ เป็นอย่างที่ต้นน้ำเนี่ย เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการวาง trapdoor นั่นเอง ซึ่งผมเตรียม trapdoor มา อภินิหาร หารความเยอะแยะนั่นแหละ แต่ว่า monster มันช่างเยอะเหลือเกิน อ๋อ มัน มันเตอร์แทบ นี่แหละ คืออยู่ดีๆไม่ชอบ จะไปสร้างตรงไหนก็ไม่ชอบ ใช่ แต่มีแต่มีสิ่งหนึ่งที่น้ำบอกไว้นะ ก็คือฟาร์มของเราเนี่ยจะต้องมีขนาดที่ ใหญ่มาก เอาละครับ เออ แบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะแปะหินไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะต้องจัดการ เอาเจ้านี่มาด้วย คือแบบเจ้านี่เขาเรียกกันว่า ตรงนั้นเขาเรียกกันว่าไอ้เจ้า ประตูแท็บดอนะครับ แต่ว่า มันยังไม่พอสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจาก เนี่ย ดูสิขนาดเป็นชุดเกราะใด นั่นเดี๋ยวเราขออนุญาตแปะแปะ ไปก่อนก็แล้วกัน แปะ แปะแปะแปะ แปะแบบนี้ แปะ แปะ แปะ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  แปะแบบนี้แบบแปะแปะ แปะแบบนี้ แปะ แปะแปะมีแปะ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  คือพื้นที่มันกว้างอยู่แล้วมันไม่มีวันเผลอกระโดดนะครับ ไปหรอก เอาล่ะ ค่อยๆแปะตรงนี้นะครับ trapdoor นะครับ ครับ เป็นขั้นตอนที่ง่ายไหม ก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ เอาล่ะ คือขนาดนี้นะครับ เหมืองของเรายังสร้างไม่เสร็จเลย ก็มันไม่ได้หรูหราขนาดนั้น แต่ตอนทำผมนึกถึงร้านนะ หิน stone brick นี่เนี่ย พออยู่กับมันไปนานๆ ผมนึกถึงร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ด้วย ก็คือมันเคยต้นน้ำเคยเคยกินก๋วยเตี๋ยวบ้างไหมครับ คือแบบต้นน้ำอ่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ย แล้วสีของหินเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูน่า ดูดีมากๆนะ แบบนี้แบบนี้วางแปะแปะ แปะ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  แปะ แปะแบบนี้นะครับ แปะเพิ่มเลยนะครับ นี่คือปัญหาที่ผมพบ แต่ แบบแบบนี้นะครับ ผมว่านะจะทำไม่เสร็จแน่นอนเพราะ เพิ่งวางหลังคาไป นี่นะครับ แปะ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  แปะแปะแปะ แปะแปะ แปะ นี่ผมใกล้จะทำเสร็จแล้วนะครับ เป็นเป็นอะไรที่สวยงามไหม เดี๋ยวผมก็ค่อยวางนะครับ แปะ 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 แบบนี้นะครับ แปะ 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 นะครับ แบบนี้นะครับ เอ๊เฮ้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 ต้องมาทุบไม้อีกแล้ว คือแบบน้ำฝากขวานไว้ตรงนี้ จริงๆเราควรไปเอาขวานนะ ไป ทุลุออกจากบ้านเรานะครับ นี่ไง มี creeper เกิดด้วย แต่มันดันไปเกิดนอกฟาร์ม เออ เกือบไปแล้ว โอ้โห ไม่เอานะ ไม่เอานะ นี่แน่ โอ้โห คลิปเนี่ย เนี่ยพอผมออกมาครั้งนอกครั้งเดียว monster รุมแห่กันมาฆ่าผมเลย โอ้โห โอ้โห โอเค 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 monster เพียบ เพียบเลย นี่นะ monster เยอะขนาดนี้ ฟาร์มเนื้อเน่าคงไม่ได้ทำแน่นอน นี่เนี่ย เลเวลขึ้นเพราะว่าแบบนี้นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราขอวัดวนกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเอาขวานมา แล้วก็ไปตัดกันเถอะ ฟาร์ม creeper คงทำไม่ เหนียวก่อน นี่ไง monster เริ่มเกิดแล้ว โอ้ ดีจัง แต่ว่า แต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งนะครับ แต่ creeper ไม่เกิดเพราะว่า จริงๆนี่มันไม่ใช่เป้าหมายนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามีส่วนบางส่วน ว่าบางส่วน เสร็จ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราขออนุญาต แปะประตูต่อนะครับ คลิปนี้ทำไม่เสร็จ แปะ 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 แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ฟาร์ม creeper เนี่ยผมว่านะมันได้ผลอยู่ประมาณ หนึ่งเพราะเนื่องจาก creeper เนี่ยถึงแม้จะไม่เกิดแต่ monster สามารถเกิดได้แล้วนะครับ แล้วก็จัดการมันทำแบบหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแปะ แล้วแล้วนะครับจุดที่ต้นน้ำบอกไว้ว่านี่ไง เราแทบไม่กระโดดได้เลยนะครับดูสิโลกสถาน วงการไก่ทอดต้องสะเทือนไม่ใช่ดิ วงการโลกต้องสะเทือน หมายถึงวงการฟาร์ม creeper ต้องสะเทือน นี่ไงครับในที่สุดตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ แต่ขออนุญาตตกแต่งริมๆหน่อยนะครับ นี่แหละ monster ก็น่าจะเกิดได้แล้วแต่ยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่จะต้อง ทำเพิ่มนะครับก็คือ monster จะต้องไม่ ต้องมีพรมด้วยนะครับถึงมันจะเกิดได้นะครับ ตามหลักการเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เจ้า monster มันจะไม่เกิดในพรมนะครับ พรมละเอียดบันดาลชัดทานนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับเอาหินมาเพิ่มนะครับ หินต่อ แล้วก็ จะจัดการนะครับ แบบแบบนี้ไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยขุดหินให้หมดนะครับ ขุดหินกันได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ สาเหตุที่น้ำค้างเอาไว้ไหมครับ ดูสิเป็นฟาร์มสี่เหลี่ยมเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมที่ทำไม่เสร็จนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับมันก็ใช้งานได้นะครับ แต่จริงๆมันขาดอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ monster เพียบเลย ลืมลูกซอมบี้อีกแล้วเอื้อ ปึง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  ปึง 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 โอ้โห monster แห่กันมา เพียบเลยเพียบเลยเอื้อเอื้อเอื้ออ้า นั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกู้ของนะครับ โอ้โหพอลูกซอมบี้เนี่ยทำผมตายเลยครับ วงการซอมบี้ต้องสะเทือน นั้นไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเก็บของก่อน มีตะอ่าฮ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 ่า ซอมบี้เพียบเลย อย่าขอต้องรีบไปเอาของก่อนก่อนที่ monster นะครับจะมาเก็บของของผมไปแล้วก็ขโมย ผมกันแบบไม่ใยดีนะครับ นี่ไงเหมืองตรงนี้ที่น้ำบอกไว้ว่าต้นน้ำตาย เฮ้ยโกสปอน เย้ เจอแล้วนะครับเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวเอาล่ะครับปิดคลิปก่อน